สวัสดีครับผม X Forze และอยู่ในเกม Garena Delta Force โอเคครับ และในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมนะครับผมที่จะมีภายในวันที่ แปด สิงหานี้นะครับผมหรือว่า แปดจุดแปด นี้นะครับผมซึ่งทาง Delta Force นะครับผมได้มีการ collab กับ Alan Walker นะครับผมซึ่งเป็นการร่วมมือกันครั้งใหญ่ระหว่างเกม Delta Force กับศิลปินระดับโลกนะครับอย่าง Alan Walker นะครับผมซึ่งได้เปิดตัวเพลงใหม่นะครับผมที่มีชื่อว่า O Habit นะครับผมสามารถไปฟังกันได้ใน YouTube ได้นะครับผมซึ่งทาง Delta Force ก็จะมีกิจกรรมที่ collab กับ Alan Walker นะครับผมก็คือกิจกรรม Double Beat นะครับผมซึ่งก็จะมีของรางวัลสุดพิเศษนะครับผมที่จะแจกให้นะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะครับผมให้เราได้ร่วมสนุกกันนะครับซึ่งของฟรีที่ผมจะขายไม่ได้เลยนะครับผมก็คือเจ้าสกินปืน PTR สามสิบสอง นะครับผมซึ่งเป็นสกินปืนที่ collab กับเพลง O Habit ของ Alan Walker นะครับผมซึ่งเป็นสกินที่โคตรสวยโคตรเท่ผมอยากได้เลยจริงๆนะครับนะฮะซึ่งวิธีได้รับนั้นโคตรแสนจะง่ายเลยนะครับผมก็คือเข้าไปล็อกอินในวันที่ แปด สิงหานี้นะครับผมแล้วก็กรอกโค้ดตามหน้าจอของผมเลยนะครับผมภายในวันที่ แปด สิงหานี้เท่านั้นนะครับผม ซึ่งภายในวันที่ แปด สิงหาถึง สิบ สิงหานี้นะครับผมใครที่มาเข้าร่วมนะครับผมล็อกอินและเล่นเกมนะครับผมก็จะมี กิจกรรมมากมายนะครับผมซึ่งรวมถึงของรางวัลที่เป็นรางวัลใหญ่นะครับผมก็คือโทรศัพท์มือถือหลายเครื่องเลยนะครับผมนะฮะผมส่วนตัวผมอ่ะผมก็ยังอยากได้เลยนะฮะจริงๆส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับผมของกิจกรรมนะฮะก็สามารถไปติดตามได้ที่หน้าแฟนเพจของ Garena Delta Force ได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับผมถ้ามีอัปเดตอะไรใหม่ๆหรือว่ามีกิจกรรมนะครับผมผมก็จะมาเอามาอัปเดตให้ทุกคนนะครับผมลงในช่องของผมเลยนะฮะก็ฝากทุกคนกดติดตามให้กันด้วยนะครับนะฮะ โอเคครับวันนี้ก็หมดแล้วนะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ